I don't know how many I've killed. But I stop a man or a devil, these demons against these beasts.
You're a dead man walking. Damn pizza!
I pray for redemption, for the rapture. But it never comes. I won't be saved. But I'll take every last
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกมเกมหนึ่งที่เป็นตำนานที่อยู่เคียงข้างกับโทรศัพท์แบบ touch screen ที่มาในยุคที่โทรศัพท์แบบ touch screen นั้นมาแรกๆนะครับ มันคือเกมที่มีชื่อว่า Six Gun นั่นเองครับ Six Gun นั้นนะครับถือเป็นเกมมือถือ Action Open World มุมมองบุคคลที่ 3 ที่พัฒนาโดย Gameloft ที่ลงบนแพลตฟอร์ม iOS Android และ Windows Phone ของ iOS วันที่ปล่อยลงให้วันแรกคือวันที่ 5 ธันวาคม 2554 ต่อมาก็เป็นของระบบ Android ปล่อยให้ลงเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2555 และแพลตฟอร์มสุดท้ายที่ปล่อยให้ลงคือทางฝั่ง Windows และ Windows Phone เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2556 โดยรูปแบบ gameplay นะครับ เมื่อผู้เล่นเข้าไปสำรวจภายในเกมนี้ เกมนี้รูปแบบตัวแผนที่จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งแรกจะเป็นฉากที่เราเริ่มเรื่องมาจะเป็นฝั่งโซนทะเลทรายชื่อแอริโซนา และอีกฝั่งเป็นเทือกเขาโอเรกอนที่จะทำให้ผู้เล่นได้เพลิดเพลินกับโลกตะวันตกในยุคสมัยนั้น และก็ยังมีเรื่องระบบพวกอุปกรณ์เสริมที่น่าสนใจ ที่ถือว่าใครเข้ามาเล่นเกมนี้นั้นจำเป็นต้องได้ใช้จริง คือม้ากับอาวุธชุด ซึ่งม้าแต่ละตัวภายในเกมนี้ค่าพลังก็อาจจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่ตามราคาในเกม และก็แต่ละตัวจะมีจุดเด่นที่ต่างกัน บางตัวก็อึด บางตัวก็วิ่งเร็วเป็นต้นนะครับ และปืนก็เช่นกันครับ ยิ่งแพงยิ่งโหด เรียกว่าให้ใช้คำนี้ได้เลย ซึ่งสังเกตได้จากแต่ละกระบอกช่วงราคา เมื่อเราเปิดตัว Dialog ร้านค้าดูบางปืนแทบจะไม่ต้องอัปเกรด เรียกได้ว่าใช้ได้ยันจบเกมได้เลย แต่ราคาก็อาจจะแพงหน่อยนะครับ และทางด้านชุดของตัวละครซึ่งก็เหมือนเดิมครับ เรียกอันไหนว่าแพงอันนั้นก็ยิ่งดีครับ ส่วนตัวเรื่องของระบบเลเวลภายในเกมนี้ ซึ่งมีการอัพแบบได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ายิ่งอัพหลอด HP ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ตัวระบบของมินิเกมต่างๆ ภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีในสมัยนั้น เรียกได้ว่าใครต้องการฟาร์มตังค์ซื้อปืนบอกได้เลยว่าฟาร์มได้เรื่อยๆทั้งวันนะครับ และก็ส่วนสุดท้ายเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่ผมเล่นเหมือนไม่ได้เล่นเลยครับในสมัยนั้น นั่นคือโหมด multiplayer ที่เกมมีมาให้ ถ้าใครที่ได้เคยสัมผัสน่าจะรู้ดี เพราะว่า บางตาเราเข้าไปห้องนั้นส่วนใหญ่จะเจอกับพวกสายเติมเยอะหน่อยนะในโหมดนี้ ยิ่งเจออยู่ฝั่งตรงข้ามมากกว่า 2 คนเนี่ย ผมขอบอกได้เลยเตรียมตัวหาห้องใหม่ได้เลย ถ้าเพื่อนๆยังฝืนเล่นอยู่กับห้องนี้แล้วก็ เละ เอาจริงๆแบบนี้ถ้าผมเจอผมจะเอาอะไรไปสู้ครับเนี่ย ส่วนทางด้านเนื้อเรื่องผมก็ขอเก็บไว้อธิบายในเฟสหน้าละกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับการแนะนำเกมมือถือในตำนานที่ชื่อว่าเกม Six Gun นะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องของเกม Six Gun นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วน EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย